ปกติเราจะเคยเห็นแต่คุณพ่อคุณแม่บอกลูกเล่นแต่เกมใช่ไหมไม่ทำการบ้านเลยไม่คุยกับพ่อแม่เลยไม่ทำกิจกรรมเลยให้ทำการบ้านก็ขี้เกียจ
เพราะคุณ ฮะ แต่ แต่นี่กลับกัน
กลับกันคุณพ่อเล่นแต่เกม แล้วเวลาคุณพ่อเล่นแต่เกมบ้างอ่ะคราวนี้มันเป็นทีของคุณลูกแล้วไง
แล้ว แล้วทำไง เขาทำอะไร
คุณลูกจะทำยังไง
ไปดูกันครับ
<laughs> ค่ะ
ทำอะไรอะลูก
ตัดผมครับทุกแม่
พ่อ
โอ้โหแสบหัว
พ่อไม่รู้เรื่องเลย มันเอากรรไกรตัดผม
โอ้
เฮ้ยทุกคน เอ้า
เกือบได้ทรงใหม่แล้วคุณพ่อ
คุณพ่อก็ไม่รู้นะว่าลูกตัดใช่ไหม
ไม่รู้สิตัดตั้งหลายฉาบแล้วน่ะ แกใส่หูด้วยไงแล้วดูดิใส่หูฟังแล้วเล่นเกม
อ๋อเขาใส่หูฟังใช่ไหม อ๋อเขาเล่นเกมเนี่ยใส่หูฟัง
สมาธิยิ่งกว่า ดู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 ตายแล้ว
เขาคงเลิกเขาก็คิดว่าลูกคงเอาแบบอะไรนะไอ้ตะกุงตะเกียบหรือช้อนส้อมมาเล่นอะไรตรงศีรษะก็ไม่ได้คิดมากไงพอหันมาเห็นกรรไกรแค่นั้นแหละ
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะนี่เรียบร้อยค่ะเสร็จไปแล้วค่ะนี่เป็นการลงโทษแบบน่ารักน่ารักนะคะนี่เลยคุณแม่ก็เลยถ่ายคลิปไว้แบบขำๆนะว่าเจอแบบนี้ต้องลงโทษนะคะเอาแต่ก็ต้องระวังนะเด็กๆใช้แบบพวกมีดกรรไกรอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คุณแม่เขาดูแลใกล้ชิดอยู่นะก็เป็นการแบบหยอกๆคุณพ่อนะคะ
เรียบร้อย ครับผม